รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Do the Right Thing <laughs> วันนี้ตื่นเช้าหน่อยฮะทุกเช้าวันเสาร์เจอกับผมเหมือนเคยนะครับอ๋อไม่ใช่เช้าวันเสาร์ดิดูอยู่นี่ก็เกือบจะเที่ยงแล้วแต่เวลาตอนนี้เนี่ยประมาณตีห้า 6 โมงเช้าเท่านั้นเองนะครับที่วันนี้ท่านเลือกที่จะตื่นเช้าก็เพราะว่าท่านจะมาทำภารกิจครับภารกิจที่เขาบอกว่าหนักมากโหดมากเหนื่อยมากแต่ โคตรมีความสุขเลยถ้าเกิดคุณรักจักรยานนะครับวันนี้แทนจะมาปั่นจักรยานส่งน้ำผักครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าร้านเวลาเย็นครับเป็นร้านที่เปิดมานานแล้วเป็นแหล่งรวมตัวของนักปั่นทำจักรยานโอ้โหดีเลยแหละผมก็เคยมาใช้บริการอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีบริการเพิ่มคือบริการเรื่องของน้ำเพื่อสุขภาพเป็นน้ำผักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขามีบริการ Delivery ด้วยครับแต่ว่า วันนี้ผมต้องมาลองทดลองด้วยตัวเองนะครับว่าการ Delivery น้ำผักด้วยการปั่นจักรยานเป็นอย่างไรนะฮะไปเลยฮะ ลุย
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น สุขที่บ้านพักเบรกกับโค้ก ฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
รู้จักครับ
บางบัวคลองก็ง่ายแล้ว
วิ่งมาจากสยาม
นี่ฮะจากแผนที่ที่คุณจังให้มานะครับ เราก็ จะต้องมุ่งหน้าไปใกล้ๆโรงเรียน เทพศิรินทร์นะครับว้าชายล้วนนี่นะแล้วก็นิดเดียวฮะเลยเทพศิรินทร์เข้าซอยไป เลี้ยวไปเจอปั๊มเชลก็จะถึงข้างหน้านี้เองครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ที่ต้องส่งน้ำผักในวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าเลยแล้วกันนะครับ ฮัลโหลคุณเอ๋ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ มาส่งน้ำครับ
อ๋อค่ะ
รออยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะค่ะ
กล้องเต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋นะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ บริการส่งน้ำ สั่งน้ำอะไรไปนะครับคุณเอ๋ครับ
น้ำกระรอกเล็กค่ะ
กระลอก
ค่ะ
กระลอกเหรอฮะ
กระรอกค่ะ
นี่ผมปั่นมาผมยังไม่เห็นหน้าตา <laughs> นี่นะครับอ๋อนี่ยังเย็นอยู่เลยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ปกติสั่งน้ำเขามานานยังครับปลูกปั่นเนี่ยครับ
สั่งมาประมาณ1 ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อเพราะอะไรฮะ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ชอบคอนเซปต์ของการที่เขาเหมือนกับว่าทั้งน้ำผักเป็นลักษณะของการ green business อะไรเงี้ยแล้วก็มีการปั่นมาส่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะป่วยบ่อย
อืม
ก็เลยลองดูอะค่ะ
อ๋อ ครับแล้วน้ำนี่คือช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นไหมฮะ
ค่ะ ตอนที่กินแรกๆเนี่ยระบบขับถ่ายจะดีขึ้นก่อน
ครับ
แล้วก็ เหมือนกับตัวมันจะผอมบางลง หลังๆพอกินระยะยาวเนี่ย ก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องคอเลสเตอรอลไขมัน
อ๋อครับ
คือคอเลสเตอรอลลดลงแล้วก็เป็นไขมันตัวดีมากขึ้นไขมันตัวเลวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ก็ต้องควบคู่กับการคุมอาหารการใช้ชีวิตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ
อ๋อโอเคปกติมาส่งเนี่ยเขาใช้เวลานานไหมครับ
ค่ะ ปกติเขาก็มาถึงประมาณ7:30นะคะ เช้าเช้า
7:30 อ๋อแล้วเราก็รออยู่ที่นี่เหรอฮะหรือว่า
เราก็รออยู่ที่นี่ใช่พอเรามาทำงานปุ๊บเราก็เปิดทานเลยค่ะ
ว้าว
<laughs>
ครับผมก็น่าสนใจมากๆนะครับยังไงก็ตามวันนี้ส่งถึงที่เรียบร้อย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณเอ๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยฮะไปปฏิบัติภารกิจเสร็จมานะฮะก็จะได้ของกลับมา1ชิ้นนะครับ เป็นขวดที่ ลูกค้าเขาดื่มเสร็จแล้วแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะเอามาคืนทางร้านเขาก็จะมี2ขวดสลับกันไปครับเพื่อที่จะมาบรรจุน้ำของครั้งต่อไปนะครับนี่ผมยังไม่เห็นขวดเลยเนี่ยขอดูหน่อย นี่ฮะ น่ารักอ่ะ ไป เข้าร้านดีกว่า ครับผมตอนนี้ท่านก็อยู่กับ2นักปั่นของเราแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับชื่อพี่อะไรครับ
ผมสุรพงศ์ครับ
คุณสุรพงศ์ครับ
พี่บอยครับ
พี่บอยพี่สุรพงศ์อาชีพประจำจริงๆที่ทำพอจะบอกได้ไหมครับว่าทำงานอะไรกันนะครับ
<laughs> ก็มีอาชีพประจำเท่านั้นเอง
ก็มีที่ทำประจำทุกวัน
ครับ
ครับ
พี่บอยนะฮะ
เป็นฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์นักปั่น
เป็นนักปั่นหมายถึงทำทุกอย่างเกี่ยวกับการปั่นเหรอครับ
ใช่ครับประมาณ
จริงเหรอฮะ คือนอกจากปั่นส่งน้ำก็ปั่นอย่างทำอย่างอื่นด้วยเหรอครับ
ทำอย่างอื่นด้วยครับ
เช่นอะไรครับ
ก็เป็น bike tour leader ครับ
ทำที่ไหนครับ
เป็นทัวร์ชุมชนแถวบ้านครับ ย่านสาทร
ทำเองหรือว่าไปรับที่
เป็น SE อะครับของ
ครับ
ในโครงการ CSR ของแบงก์ TMB ครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องปั่นอย่างเดียว
เรื่องปั่น
อ๋อแต่ของพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวแล้วไม่ยอมบอกด้วย <laughs> เวลาที่เรามาทำอย่างนี้สองคนก็จะไม่เหมือนกันการที่มาทำอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอาชีพประจำไหมฮะ จับ
ถือว่าเป็นอาชีพประจำได้ยึดเป็นอาชีพ
ยึดเป็นอาชีพประจำได้ของพี่สุรพงษ์
ได้
ก็สามารถยึดเป็นอาชีพประจำได้
แต่ที่ทำอยู่ตอนนี้คือ มีประจำอยู่แล้วอันนี้คือเสริม
เสริมครับ
ไม่ได้มองเงินเป็นหลักหรอครับ
ไม่ได้มองตรงนั้นนะฮะเรามองว่าได้ออกกำลังกาย
ครับ
ถ้าสมมุติให้เราตื่นเช้าแล้วก็ไปออกกำลังกายเองเนี่ยมันบางทีมันขี้เกียจ แต่ถ้าเรามาทำแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่าเราโดนงานบังคับให้ว่าเราต้องทำเลย
ครับ
เราต้องตื่นเช้ามาปั่นส่งของให้ลูกค้าอะไรอย่างนี้
ครับ ของพี่บอยนี่ไม่ได้ มีทั้งตัวเงินด้วยเกี่ยวด้วยไหม
ก็มีส่วนด้วย
ก็ตรงๆก็คือเงิน
มันขับเคลื่อนไปด้วยกันนะ
ทำไมถึงเลือกทำเกี่ยวกับจักรยานพี่บอย
ก็ น่าจะเป็นงานที่เรารักมั้งถ้าออกไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ออกไปทำงานแต่ออกไปทำสิ่งที่เราชอบดีกว่า
ทำทุกวันไหมครับ
พี่ทำจันทร์ถึงศุกร์ครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมี bike tour เสาร์อาทิตย์ก็เลยเหมือน7 วันปั่นหมดเลยอะไรครับแต่ขณะเดียวกันมันไม่ได้เหมือนก็ออกไปทำงาน
อืม ครับ
ก็ออกไปทำสิ่งที่ชอบปั่น
อืม
ปั่นเล่นหรือปั่นจริงก็
ครับผมเส้นทางที่ไปกันแต่ละคนนี่เป็นเส้นทางซ้ำกันไหมครับหรือว่าเขาจะมีแบ่งแยกให้ว่าใครไปทางไหนครับ
ครับก็จะมีแบ่งเป็นสายๆให้
ครับเอาอย่างพี่สม
อย่างของผมจะปั่นที่สาย4วิ่งแถวรัชดา
ไปแถวรัชดาไปถึงไหนครับ
ก็ไปถึงตอนนี้ไปไกลสุดก็อินทามระ35
อืมของพี่บอยครับไป
แล้วก็วกกลับ
บอยเริ่มต้นที่สาย F ครับ
ครับ
แต่ก็จะมีบางวันที่ขยับทำสายอื่นแต่ก็ทำสาย F ซะเยอะครับ
หมายถึงเป็นไปทางไหนครับ
มันจะเป็นรูทที่วิ่งเข้า ทำสุขุมวิทสู่4-5 ตัวแล้วก็ไปขับไปจบแถวแถวรองเมือง
อืม คิดว่า มันเหนื่อยไปไหมฮะกับการที่เราต้องปั่นจักรยานเพื่อไปส่งน้ำบางคนก็ขวดเล็กมันจะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่ขวดอะไรครับคิดว่ามันเหนื่อยมันคุ้มไหมครับ
ครับใช่ โอ้ตรงที่ว่าคุ้มเราไม่ได้มองตรงนั้นนะฮะเราคิดว่า คืออย่างผมเนี่ยผมมองตรงที่ว่าเรา ได้ออกกำลังนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้เห็นอะไร ระหว่างทางที่เราปั่นนะเราก็ได้เห็นนู่นเห็นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็ไปอยู่ที่ออฟฟิศวันๆเข้าออฟฟิศ
อืม
แล้วก็กลับบ้าน
ครับ
มันจำเจพอเรามาปั่นอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่ามันมีสีสันนะมี
ครับ
ได้มาเจอเพื่อนฝูงได้เห็นลูกค้าได้คุยกับลูกค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกชีวิตมันก็มีชีวิตชีวาขึ้น
อืม ครับแต่อย่างนี้ปั่นเสร็จก็เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ
ครับ
กี่โมงครับ ก็แล้วแต่
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ พอปั่นอย่างที่เสร็จผมก็ต้องรีบ
อ๋อ
<laughs> รีบหน่อยรีบเข้าออฟฟิศหน่อย
เอาเป็นหน่อยแต่ก็ไม่มีผลให้เหนื่อยให้ล้าตอนทำงาน
อ๋อไม่ครับไม่
ไม่มีเลยนะ
เพราะว่ามันปั่นอยู่ตัวแล้วครับ
ครับพี่บอยคิดว่ามันคุ้มไหมฮะกับการที่ต้องปั่นเยอะๆไกลๆไปส่งนะ
อืม ก็คุ้มนะ
คุ้ม
และในขณะเดียวกันมันก็ยังมันเป็นงานแค่ครึ่งวันนะครับ
ครับ
ถ้าเราทำบริหารงานเวลาดีๆเนี่ยเราเสร็จก่อนเที่ยงแน่ๆ แล้วก็ที่เหลืออีกครึ่งวันเราสามารถ manage เอาไปทำชิ้นงานตัวอื่นหรือกิจกรรมอื่นที่เราสนใจ
อืมครับผมอนาคตคิดว่าทั้งคู่เลยนะครับอยากให้มี ธุรกิจหรือว่าอะไรที่มันเป็นเชิงอย่างนี้เพิ่มเติมอีกไหมครับ
ผมว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีธุรกิจในลักษณะอย่างนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
คนจะได้ ยังมีเห็นผมยังมี เห็นเด็กวัยรุ่นนะที่สนใจเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ความสนใจมาสมัครงานมีเยอะ
ครับ
เขาจะได้ไป เหมือนกับว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่รองรับได้นะฮะ
อืม
ก็ช่วยค่าใช้จ่ายได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรหรือไปทำอย่างอื่น
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าพอมาทำ เรามาปั่นจักรยานเนี่ยมันก็เป็นสังคมของคนปั่นจักรยานก็สวนก็คุยกันในเรื่องจักรยานคุยกันเรื่องอะไรก็สนุกตามภาษาคน
ครับ
ขี่จักรยานนะฮะ
ครับอืมว่าอยากให้มีอะไรเพิ่มอีกไหม
อยากให้เติบโตไปในสายงานอื่นๆด้วยกลายเป็น green logistics ซึ่งอาจจะมีต่อไปในอนาคต
อา เป็นเช่นยังไงได้บ้างครับถ้าเกิดจะเป็นสายงาน
อย่างไบ อย่างเรามันทำงานครึ่งวันไงฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างไบทีม messenger ที่เขาทำงานไบ
ครับ
ส่งเอกสารเต็มวันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นเหมือนกับเป็นคนที่ทดลองทำงานจริง
อืม
แล้วก็น่าจะเป็น ระบบ หรือทางเลือกใหม่ของการ ขนส่งในอนาคตนะครับ
อืม นะครับก็ ลองดูครับวันนี้ก็ได้ เห็นแล้วว่าธุรกิจนี้มันเป็นยังไงจะเรียกว่าธุรกิจมันก็เรียกว่าธุรกิจได้ แต่ว่าวิธี manage กับการใช้ชีวิตในเนี้ยผมว่ามันดู มีอะไรที่มันมากกว่าการไปนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศ
ใช่ครับ
หลายร้อยล้านเท่า <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็อิสระด้วยใช่ไหม
ครับ
เราเลือกเส้นทางเองได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องไปทางเดิม
ครับ
นะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้ำแกงพร้อมปรุง รอยไทย ใครทำก็อร่อย
ต้องไปหา
ตอนนี้ครับเข้ามาอยู่ในร้านเวลาเย็นแล้วครับแล้วก็อยู่กับพี่จังแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อศิริลักษณ์มหาจันทนาพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อจังค่ะ
พี่จังเป็นอะไรอยู่ที่ร้านนี้ครับ
เป็น ผู้ก่อตั้งร้านเวลาเย็นนะคะหนึ่งในทีมผู้ก่อตั้ง
หนึ่งในทีมผู้ก่อตั้งจริงๆมีหลายคนเหรอครับ
ค่ะ มีหลายคนค่ะ
เวลาเย็นตอนนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ปีนี้ปีที่4แล้วค่ะ
ปีที่4สำหรับเวลาเย็นเองแต่ที่ผมไปส่งน้ำมาเมื่อเช้าปลูกปั่นนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ ปีที่1ค่ะ
ปีแรก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันแต่ว่ามาถามถึงตัวของเวลาเย็นก่อนครับจริงๆแล้วเวลาเย็นเนี่ยเป็นร้านจักรยานเป็นจักรยานประเภทไหนยังไงฮะ
ค่ะ เราถนัดเสือหมอบวินเทจ
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นจักรยานแบบ ที่เป็นอะไหล่แบบโบราณเนี่ยค่ะ อะไหล่เก่าๆค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้พอมีเรื่อง service ขึ้นมา มีเรื่องการล้างรถ การซ่อมรถ
ครับ
การจูนรถเตรียมไปออกทริปไปพวกนี้ค่ะ ก็จะรับตั้งแต่เสือหมอบ
อืม ครับ
ค่ะ หมอบวินเทจหมอบ modern แล้วก็เสือภูเขา
ครับ
แล้วก็รถเล็กๆทั้งหลายรับหมดค่ะ
ครับ ก็จริงๆมีรถอะไรมาก็เอามาได้หมดถ้าเป็นจักรยานถ้ามีสองล้อ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กระแสตอบรับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือร้านเรามีแฟนประจำค่อนข้างเหนียวแน่นนะคะ
ครับ
ก็คือแบบ จะมีแฟนกลุ่มหนึ่งซึ่งชื่นชอบจักรยานแนววินเทจ
ครับ
เป็นเสือหมอบวินเทจพวกนี้ค่ะ เวลาเขามีโจทย์ยากๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาที่ร้านเรา
แล้วมาที่ปลูกปั่นบ้าง
ค่ะ ปลูกปั่น
ปลูกปั่นคือ
ปลูกปั่นคืออะไรที่ปลูกได้เราเอามาปั่นนะคะ
ปลูกได้แล้วเอามาปั่น
ค่ะ
เช่นยังไงบ้างครับพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับที่เห็นครับ
ผักผลไม้ 5 สีค่ะ แล้วก็มีสมุนไพรแล้วก็ธัญพืชด้วย
ทำไมถึงเลือกที่จะมาทำ
คือเราไม่ได้เลือกนะคะ
พวกเนี้ยครับ
คือเราไม่มีทางเลือกค่ะ
<laughs> เออเออเว้ย
ค่ะ ค่ะไม่มีทางเลือกคือตอนแรกคือเริ่มที่ว่าจังป่วยก่อนไม่สบาย
เออ ครับ ครับ
ช่วงระหว่างที่เปิดร้านเวลาเย็นเริ่มมาก็คือไม่สบายมาก่อนแล้วค่ะเป็นหลายๆโรคสลับกันมาเรื่อยๆ8ปี
ครับ อืม
ค่ะ จนกระทั่งแบบไปหาหมอทั้งแผนปัจจุบันแผนทางเลือกทุกอย่าง
ครับ
สุดท้ายมาพบกับแพทย์คนหนึ่ง
อืม
ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณอยากหายคุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต
ครับ
และหนึ่งในนั้นก็คืออาหารค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมอาหารที่ว่าก็คือต้องไปกินพวกอาหารพวกผักพวกผลไม้
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็นในสมัยนี้คือต้องกินอาหารคลีน
อืมอืมอืม
แล้วก็สุดท้ายคือว่าต้องทานผักผลไม้ให้ได้อย่างน้อยครึ่งกิโลกรัมต่อวัน
อืม แล้วทำไมเราเอามาปั่นล่ะครับ
เพราะว่าการทานผักผลไม้ครึ่งกิโลกรัมต่อวันมันเยอะนะคะ
อืม
เหนื่อยนะคะ
ครับ
นั่งเคี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ จันก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าทำให้มันจบในช่วงเช้าค่ะ
อืม
คือวันนี้ฉันทานผักผลไม้5สีครบครึ่งกิโลแล้ว
เสร็จแล้ว
จบแล้วนะ bye bye อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วมันได้ประโยชน์เท่ากันไหมครับ
ได้ประโยชน์เท่ากันค่ะ
เท่ากันเพราะเราก็ไม่ได้ เอาอะไรออกไป
อันนี้คือสดๆด้วย คือโดยปกติแล้วผักผลไม้เนี่ย บางอย่างทานสดจะทานยาก
ครับ
แต่พอเรามาปั่นผสมกันเนี่ยค่ะ มันก็จะมีทั้งความหวานของผลไม้
ครับ
ความเปรี้ยวมาช่วยของดับความเขียวของผักเนี่ยค่ะ
อ้อ
มันก็จะทำให้ทานง่ายขึ้น
ครับ
ค่ะ
โอเคได้ในเรื่องของน้ำปลูกปั่นมาแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ การส่งก็ใช้เป็นคนปั่นไปส่ง
ใช่ค่ะคนปั่นไปส่งค่ะ
ต้องการจะบอกอะไรกับสังคมในเรื่องนี้ครับ
คือเราไม่ได้คิดว่าเรา ต้องการจะบอกอะไรกับสังคมนะคะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะทำ
ครับ
เพราะว่าในเมื่อน้ำผักผลไม้เราเป็นแบบ สีเขียวแล้วอะคือแบบเป็นเราอยากทำให้แบบ
อืม
เป็น Green Business จริงๆมีไหมอะ
ครับ
ที่แบบ green ทั้งเส้นเลยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นระหว่างทางที่จะไปส่งถึงผู้บริโภคอะก็ต้องเป็นสีเขียวด้วย
ครับ
ใช้พลังมนุษย์เนี่ยแหละค่ะปั่นไปส่ง
อืม แล้วตอนนี้มีพลังมนุษย์ทั้งหมดกี่ท่านด้วยกันครับ
ตอนนี้ประมาณ80 ท่าน
80
ใช่ค่ะ
80
80 ท่าน
โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนั้นแล้วกระจายวิธีการส่งยังไงอะครับ
คือไม่ได้ปั่นทั้ง80 ท่านทุกวันนะคะ
อ๋อคือสลับแล้วแต่วันนะฮะ
ใช่ค่ะเขาจะมาลงคิวกันนะ
อ๋อคือเขาจะมาเลือกลงกันอันไหนว่างอันไหน
คิวใช่คนนี้ว่างวันไหนคนนี้ว่างวันไหนบางคนเดือนหนึ่งปั่นครั้งหนึ่งก็มีนะคะ
อ๋อก็สามารถทำได้
มาแบบ ใช่มาเจอเพื่อนๆมาสนุกสนานเนี่ยค่ะ
ครับผมไปส่งถึงไหนบ้างแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ไกลสุดคือ พระราม2นะคะแล้วไกลอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น
เดี๋ยวนะครับพระรามสองคือปั่นจากตรงนี้ไป
ใช่ใช่ใช่ คนนั้นก็ออแดกมาแล้วเยอะมาก
ปั่นจากนี้ไปแล้วก็ปั่นกลับมาแล้วค่อยกลับ
ใช่ค่ะเปล่าค่ะก็กลับบ้านไปเลยค่ะ
อ๋อกลับบ้านไปเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อโอเคมีพระรามสองแล้วก็มี
ค่ะอีกเส้นหนึ่งก็คือไปถึงสายไหมอ่ะ
อ๋อสายไหม
ค่ะ
กับสะพานแถวสะพานใหม่ลำลูกกาแล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อดีจังเลย
ค่ะออกกำลังกายอย่างดุเดือด
<laughs> ครับแต่ว่าต้องเริ่มต้นจากการมารับที่นี่หรือเปล่าฮะ
ถ้าเป็นทางเส้นสายไหมจะไปรับที่ศูนย์รามอินทรา 57
อ๋อตอนนี้ก็จะมีการกระจายแล้วไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียว
มีกระจาย ค่ะมี2ที่ค่ะ
อ๋อโอเคพอเข้าใจละอนาคตครับมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การโครงการปลูกปั่นนี้อีกไหมฮะ
โครงการปลูกปั่นเหรอคะ โครงการนี้ที่เป็นโครงการที่เป็นสีเขียวทั้งเส้น
ครับ
ก็คือแม้แต่บรรจุภัณฑ์เองเนี่ยพอทานเสร็จแล้วก็ต้องคืนมา
ครับ
ค่ะเพื่อจะแบบใช้ในวันต่อไปค่ะ
อืม
ก็คิดว่าจะทำอะไรที่มันแบบ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับธุรกิจอื่นๆ
ครับ
ให้กับคนอื่นๆให้เป็นแรงบันดาลใจเกี่ยวกับธุรกิจสีเขียว
อืม
ค่ะไม่ใช่แค่ผักผลไม้สีเขียวอาจจะเป็นพวกเครื่องใช้ของใช้
ครับ
ค่ะหรือว่าไลฟ์สไตล์ในแบบต่างๆที่เราจะสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นทั้งธุรกิจได้ด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นประโยชน์กับโลกได้ด้วยค่ะ
อ่าโอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ร้านเวลาเย็นที่เกิดย้อนไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วเขาก็เริ่มต้นจากการเป็นร้านที่รวมตัวเหล่าบรรดานักปั่นแล้วก็ทำจักรยานครับ ปัจจุบันนี้เขาผันตัวเองมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพได้แบบเต็มตัวยิ่งกว่าเดิมนะครับ เป็นธุรกิจฮะแต่ว่าเป็นธุรกิจที่ได้ทั้งผู้รับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ผู้ให้ก็ได้อะไรกลับไปด้วยนะครับ เยี่ยมจริงๆเลยฮะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับรายการ Do the Right Thing กับผมแทนธนารัตน์พัฒนาศิริ สวัสดีครับ